ออกรถมาคิดว่าจะได้เป็นคุณนายนั่งรถเก๋งกับเขา ที่ไหนได้ เป็นได้แค่คนขับรถ โอ้ชีวิต นี่ ติดพวงมาลัย เป็นได้แค่คนขับรถ นู่นคุณชายนู่นคุณชายลงไปซื้อของแล้ว คุณชายนั่งตรงเนี้ย สบายเลย สั่งสั่งสั่งขับไม่ดีก็ด่าเราโห นึกว่าจะได้เป็นคุณนาย เป็นได้แค่คนขับรถนี่ คุณชายมาแล้ว คุณชายมาเนี่ยน่ะคุณชายมา เนี่ยรถชายลงไปซื้อของมั่งเลย คุณชาย ชายลงไปซื้อของนะคะ นะคนขับรถก็จะขับแล้วนะคะ จะไปแล้วนะคะ บ๊ายบายจ้า เป็นได้แค่คนขับรถนึกว่าจะได้เป็นคุณนายก็เป็นได้แค่คนขับรถนะคะ โอ้ชีวิต นึกว่าจะได้เป็นคุณนายเขา เป็นคนขับรถ ไปดีกว่า
เย้